มีเพื่อนสมาชิกถามมาว่า เอ๊ะ ทำไมเวลาเราใช้ NVDA นะครับ 1 2 3 มีเพื่อนสมาชิกบริการหมอคอม 1414 Plus สอบถามมาว่า เอ๊ะ เวลาที่เราใช้ NVDA ร่วมกับเสียงสังเคราะห์ตัวใดก็ตามนะครับ สื่อนี้ทำเพื่อเพื่อนๆ คนตาบอดและคนสายตาเลือนลางที่ใช้งาน NVDA นะครับ แล้วเดี๋ยวผมขออนุญาต
Off Google อี 24
เนี่ย อยู่ๆ เสียงปกปกเนี่ย เวลาเข้า form mode หรือเราเข้าไปที่ Focus เขา NVDA เรียก Focus mode นะครับผมเนี่ย
Navigation
ผมกด E อยู่ที่หน้า Google ผมเปิดเข้า Microsoft Edge นะครับ
Google ส่วนบุคคล
แล้วอยู่ที่หน้า google.com เนี่ยครับผม เวลาที่ใครตั้ง Auto Form Mode ไว้ก็
Search Landmark ค้นหา
เนี่ย
Combo Box
จะเป็นแบบเนี้ยจะ ป๊อกอัตโนมัติ และถ้าเราออกจาก Focus Mode กลับมาเป็น Browse Mode ตามปกติก็คือ เนี่ยเราสามารถที่จะกดตัว B บัต B Bravo
ค้นหาด้วยเสียงค้นหาจาก
เนี่ย ก็จะไปตามในส่วนของโครงสร้างแบบต่างๆได้ อยู่ๆเพื่อนสมาชิกบอกว่า เอ๊ะ มีเครื่องที่เพื่อนเอามาให้ตั้งค่าแล้วปรากฏว่าเสียงแบบเนี้ยเดี๋ยวขออนุญาตกด F5 นะ
กำลังโหลดเพจการโหลดเสร็จ
เนี่ยปุ๊กแบบอัตโนมัติแบบเนี้ย ดังปุ๊กมันไม่พูดแต่มันพูดเป็นBrowse mode Focus mode อะไรเงี้ย Escape ปุ๊บ ไม่ปุ๊ก แต่พูดว่า Browse mode ผมเองก็เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ถึงบ้านก่อน ก็พอถึงบ้านปุ๊บ พอดีเขาถามช่วงเวลาที่เดินทางนะครับ ก็เลยบอกว่าต้องขออนุญาตเดี๋ยวไปเปิดก่อน ก็ มีการตั้งค่าหนึ่งใน NVDA อยู่ในการตั้งค่าของ NVDA ชื่อว่า Browse นะครับผม โดยการใช้คำสั่งนะครับ NVDA key คุณจะใช้ insert หรือ cap lock ก็ได้ ผมกด insert ค้างไว้ control ค้างไว้ แล้วกดตัว B bravo insert control B bravo ครับ insert control B เลย
NVDA Settings colon Browse mode วงเล็บเปิด Normal Configuration
เราจะเข้ามาสู่การตั้งค่า Browse Mode นะครับผม แล้วเราก็กดแท็บมา
Number of lines
แท็บมา
Use screen layout วงเล็บเปิด Enable Browse mode on page load check box check Automatic
แท็บมา แท็ บมา กดแท็บมาครับ
Include layout tables check box Automatic focus mode for
แท็บมาครับ ยังไม่ใช่แท็บมาต่อครับ
Automatic focus mode for current movement
แท็บมาอีกครั้งหนึ่งครับ ให้ได้ยินคำว่า audio นำหน้าครับ แท็บครับ
Audio indication of focus and browse mode check box check
audio indication of browse mode and focus mode ประมาณนี้เนาะ
Audio indication of focus and browse mode check box focus check
Audio indication on focus and browse mode เนี่ย โดยค่าปกติของ NVDA ต้องเช็คไว้ค่ามาตรฐานที่เวลาเราติดตั้งนะครับ อาจจะไปติดตั้งได้ NVDA พกพาจากเพื่อนมาหรืออย่างไรนะครับผม ก็ไป Audio Indication เนี่ย
Audio indication of
off Focus and Browse Mode เนี่ยเขาไป กด Space Bar ไว้
Space not check
เป็น not check แล้วเขาไปกด Enter เพื่อยืนยัน
Google ส่วนบุคคล Microsoft
ตอนนี้ผมเข้า Google ส่วนบุคคลนะครับ แล้วผมกด Escape ลองดู ลองกด Control Home ตอนนี้ผมอยู่หน้า
Navigation
Microsoft Edge นะครับ หรือ Google Chrome ก็ตามเนี่ย เมื่ออยู่ช่องที่เป็นช่องที่เราสามารถพิมพ์ได้โดยการกด echo ไปเนี่ย
Search Landmark ค้นหา Combo
ช่อง Search หรือช่องค้นหาเนี่ย ปกติถ้าเรา Space Bar ไปมันดังป๊อกใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้
Focus Mode
เขาจะเข้าสู่ Focus Mode Focus Mode คือเป็นอะไรที่เราสามารถพิมพ์ได้ตามปกติแล้วครับผม และถ้าเรากด Escape ออกมาจากช่องค้นหา
Browse Mode
เขาจะบอกว่า Browse Mode ก็คือเราสามารถเลื่อนลูกศรซ้ายขึ้นลง
Button ค้นหาด้วยเสียง
เนี่ย ได้ตามปกตินะครับ หรือกดโครงสร้างต่างๆ กดตัว H Hotel B Bravo T Tango U Uniform V Victor ได้หมดเลยนะครับผมอ่ะแต่ถ้าเราไปอยู่ที่อย่างผมกด F5
กำลังโหลดเพจ Google Document Search Landmark ค้นหา Combo Box Collapse Auto Complete Multi-line Editable Blank Focus Mode
เราจะอยู่เนี่ย Focus Mode ทันทีเลย เพราะผม Auto Form Mode ไว้ ซึ่งจะไม่มีเสียงปุกปุ๊กปุ๊กปุกเนี่ยถ้าผมกด Escape
Browse Mode
เขาก็จะบอกว่า Browse Mode นะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ เออ มีสายเข้ามาเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ ขอทำสื่ออีกนิดนึงนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมหยุดไว้ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวไปตัดต่อเอานะครับผม โอเค มาต่อกันนะครับผม เอ แล้วถ้าเกิดอาการนี้อย่างที่บอกครับ ไปตั้งค่าในส่วนของ setting ของ NVDA ครับ เพราะว่าอาจจะไปไม่เลือกใช้งาน Audio Indication of Focus and Browse Mode ตัวนั้นแหละครับ อ่ะ เราก็อ่ะถ้าคุณกด insert control B bravo ไม่ถูกอย่างเงี้ย insert control B
NVDA Settings colon Browse Mode วงเล็บเปิด Normal
แล้วก็แท็บไปที่ audio indication เนี่ยแท็บ แท็บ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 
Num use in auto in automatic focus mode automatic for audio indication of focus and browse mode check
แท็บจนเจอ audio indication เขาบอกเช็คอยู่เนี่ย เราก็ space bar เป็น not check แต่ถ้าผมไม่ทำตาม not check เสร็จปุ๊บ enter ก็กลับมาเป็นปกติ แต่ว่าเกิดเผลอกด insert control B หรือ cap lock control B ไม่ได้ ก็เข้าตามวิธีการตามปกติครับ โดยการกด NVDA เมนู <laughs> NVDA key กด insert หรือ cap lock ครับ NVDA key บวก N insert N หรือ cap lock N ครับ
NVDA เมนู
เนี่ยครับ แล้วก็กดลูกศรลง
Preference Sub เมนู
อยู่ที่ preference นะครับ
P
หรือการกำหนดค่า หรือลูกศรขวาหรือ enter
Settings S
เจอ setting หรือการตั้งค่าแล้ว enter เข้าไป
NVDA Settings colon General วงเล็บเปิด Normal Config
เราจะอยู่ที่ category หมวดหมู่ที่ชื่อว่า general หรือทั่วไปนะครับ ให้เลื่อนลูกศรลงไปเรื่อยๆ หา browse mode ครับผม หรือกดตัว B bravo ไปก็ได้เลื่อนลูกศรลงไป
Speech 2 of 25
เจอ browse mode นะครับ
Braille 3 of 2 Audio 4 of 2 Vision 5 of 25 Keyboard
ลูกศรลงไปเรื่อยๆ
Mouse 7 of 2 Review Cursor Input Com Object Preset Browse Mode 11 of 25
เลื่อนลูกศรลงจนเจอ browse mode นะครับ แล้วเหมือนเดิมครับ แท็บไปเรื่อยๆ
Browse Mode Property Page
จนเจอ audio indication of focus and browse mode
Number of lines Use screen layout Enable Browse Mode Automatic Save Include Layout Table Automatic Focus Mode Automatic Audio Indication of Focus and Browse Mode Check Box Not Check
แท็บไป เรื่อยๆครับแท็บไปเรื่อยๆ เนี่ยครับ audio Indication of Focus and Browse Mode เนี่ยเขา not check อยู่เราก็ Space Bar เป็น check
Space Check
แล้วก็กด Enter ได้เลยครับ
Google ส่วนบุคคล Microsoft Edge Windows
นี่ครับ แล้ว ลองผมจะ refresh หน้าโดยการกด F5
กำลังโหลดเพจ Google Doc
ปุ๊บดังป๊อกกลับมาเหมือนเดิม ถ้ากด Escape เนี่ยครับเนี่ยผม
กำลัง Google การโหลดเสร็จสมบูรณ์
เนี่ยครับ
Expanded F Menu Button กำลังโหลดเพจ
เนี่ย ครับ
Google Document Search
เนี่ยครับ ก็สามารถใช้คุณชอบแบบไหนให้มีเสียงปุ๊กปุก เนี่ยเดี๋ยวนะครับ ผมกด F5 refresh
กำ Google การโหลดเสร็จสมบูรณ์
ปุ๊กแล้วกด Escape เพื่อออกจาก Focus Mode ดังปุกปุ๊กปุก หรือจะพูดว่า Focus Mode หรือ Browse Mode เอาที่คุณใช้งานแล้วสบายใจ ไม่มีอันไหนผิด ไม่มีอันไหนถูกอยู่ที่ความชอบเท่านั้นนะครับ บริการหมอคอม 1414 ก็ได้รับคำถามจากเพื่อนสมาชิกเห็นว่ามีประโยชน์ก็เลยนำมาแบ่งปันกันเผื่อใครที่ได้รับ NVDA Portable จากเพื่อนมาแล้ว เอ๊ะเพื่อนตั้งค่าแบบนี้มาจะกลับไปเป็นแบบเพื่อนคนอื่นอย่างไร ก็ตั้งค่าตามนี้ได้เลยนะครับ บริการหมอคอม 1414 ยินดีให้บริการครับ สวัสดีครับผม
บริการหมอคอม 1414 plus ให้บริการในวันจันทร์ถึงศุกร์ระหว่างเวลา 10 โมงเช้าถึงเที่ยง กดหมายเลข 1414 เข้าสู่เมนูหลักให้กด 9 แล้วกด 1 สนทนาได้ทันที